เอาครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังจะเทสกำลังอัดนะฮะของฝาสูบว่ามัน แตกหรือเปล่า เพราะว่าส่งไปที่ร้านแล้วเทสแล้วบอกไม่แตกนะฮะนี่เอากลับมาประกอบนะครับ ยังไม่ได้วิ่งไปไหนเลย แล้วสตาร์ทอุ่นเครื่อง ธรรมดา มันมีฟองขึ้น นะฮะเดี๋ยวนี้จะลองด้วยวิธีการถอดหัวเผานะครับ แล้วขันแคมปิดวาล์วนะครับ ขันแคมนะฮะปิดวาล์วเพื่อไม่ให้กำลังอัดมันรั่ว ถ้ามันไม่แตก น้ำต้องไม่มีฟองนะฮะ เดี๋ยวจะลองดูทีละฝาทีละสูบเลยนะครับ อันนี้สูบหนึ่งก่อนนะครับ อัดลมเข้าไปนะครับ เนี่ยน้ำเดินขึ้นมาแล้วนะ ฮะดันน้ำขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ อันนี้แค่ลมนะฮะลมจากปั๊มลมนะครับ
6 บาร์
6 บาร์นะฮะ ดูฟองขึ้นมานะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือรั่วนะครับ
ชัดนะ
ชัดนะฮะ
โอเค
อันนี้คือรั่วนะครับ
ในสูบหนึ่งผ่านแล้วนะ
เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งแล้วไปสูบต่อไป เดี๋ยวเราจะเทสสูบที่2นะครับ ตัวนี้ใช้ประเก็นแท้นะ เป็นประเก็นเหล็ก ขันปอน
24 นิวตัน
24 นิวตันนะครับ
บวก90 องศา2 ครั้ง
แล้วก็90 องศา2 ครั้งนะฮะ90 องศา2 ครั้ง
อุ่นเครื่องเครื่องอุ่นๆ
แล้วก็อุ่นเครื่อง สตาร์ทเครื่อง เพื่อที่จะอุ่นประเก็นให้มันนิ่ม
ให้ไปเก็บมาเซ็ตตัว
เซตตัวแล้วก็ขัน 20 องศาอีก1 ครั้งนะฮะ อันนี้ขัน over spec อยู่แล้วมาเดี๋ยวมาดูสูบที่2ครับ ปิด cam แล้วนะ ปิดวาล์วแล้วนะฮะ ใส่เข้าไปตรงช่องหัวเผานะครับ แล้วก็ดันลมนะครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันดันไปทางนู้น
เอามันกลับมา ดันลูกสูบมันดันลูกสูบลง
มันดันลูกสูบครับ
มึงจับกล้องใช่ไหมพี่
เดี๋ยว มันไม่ไปพี่ ลมมันดันอยู่
โอเคเอาจับตาย่างนิดนึงฮะ
นะครับ นี่สูบ2นะครับ นิ่งนะครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ นิ่งครับ
โอเค
อันนี้ไปสูบที่3ต่อนะครับ นี่นะฮะ ปิดวาล์วแล้วนะครับ
จับท่อน้ำไว้
เดี๋ยวมาดูท่อน้ำกัน มันดึง นิ่งนะครับ ไม่ขยับนะครับ
ไม่มีฟองน้ำไม่ขึ้นมา
ถ้ามันมีกำลังอัดรั่วเนี่ยน้ำมันจะค่อยๆขึ้นมาแล้วมันถึงจะมีฟองนะครับ เพราะว่าเราเอาลมอัดเนี่ยลมมันเบากว่ากำลังอัดบนหัวลูกสูบอยู่แล้ว นะครับนิ่งนะครับเนี่ยดูเสียงลมปุ๊บอัดออกมา คือวิธี test แบบเนี้ยเราอัดลมเข้าไปในห้องเผาไหม้นะฮะ แทนกำลังอัดเลยจำลองกำลังอัดบนหัวลูกสูบ
จำลองเหมือนการใช้งานจริง
นะครับ เดี๋ยวเราไปสูบ4ต่อเลยนะครับ
ต่อเนื่องเลย
นะครับ เนี่ยมาทางนี้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีนะครับเดี๋ยวจะวนมาสูบหนึ่งให้ดูอีกรอบนะครับ
โอเค มันดันแรงมาก อะไร
ต้องดันมาช่วย
เดี๋ยวได้มือเอารถกลับโอเค
โอ้ฝาเก่าที่เคยใช้เนี่ยแต่ใช้นานมากเลยนะก็อดซิลล่าเหมือนกัน
ใช่เดี๋ยว
มันจะแตกอาการแบบเนี้ยแตกอยู่ในห้อง swirl อ่ะ ไม่ใช่แตกตรงบนหัวลูกสูบนะแตกในห้องเผาไหม้ใน swirl ในที่หัวฉีดตรงหัวเผา
ที่หัวฉีดกับหัวเผาอยู่
ที่มันระเบิดปุ้มแล้วฉีดออกไปอะฮะ
เคยส่งลงกลึงไปเช็คแล้ว
ก็ส่งลงกลึง test เหมือนกันลงกลึงก็ไม่เจอจนเรามา test แบบเนี้ย เนี่ย ก็จะเจอเนนสูบหนึ่งนะฮะกลับมาสูบหนึ่งเดี๋ยวให้ดูที่บอกว่าสูบที่มีปัญหา มาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วนะครับ น้ำขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยนะ เนี่ยมีฟองนะครับ เนี่ยถ้ามันกำลังอัดมันรั่วออกมาเนี่ยมันจะมาเงี้ยมาแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะชัดเจนนะครับ โอเคนะครับ เพราะว่าที่เราใช้ฝากอซิล่าเนี่ยว่าฝาแรก
มันรู้สึกประทับใจโอเค
มันดีอ่ะ แต่ว่าอันนั้นน่ะ
ใช้เป็นปีอ่ะ
อันนั้นมันเป็นปัญหา นิดหน่อย ที่เราเอง
เราพลาด
เราพลาดเอง แต่อันนี้คือรถยังไม่ได้วิ่งเลย สตาร์ทแค่ลองเนี่ยหมดประเก็นไป2อันแล้วประเก็นแท้ครับ
ประเก็นแท้2 แผ่นแผ่นละ1,000 กว่าบาท
2 แผ่นนะฮะ
น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องอีกนะครับ
ค่าแรงไม่ต้องถามน้ำมันล้างเครื่องไม่ต้องถามส่งลงกลึงเช็ค3 รอบ
มัน
มัน
รู้สึกไม่ดีเลย
มันแต่
มัน <laughs> ใช่
มันเกินราคาค่าภาษีไปไกลแล้ว
เออ ยังไงก็ลองดูให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ